สวัสดีนะครับพี่น้องชาวครอบครัว Grab ทุกๆคนนะครับผมมาสเตอร์หมี channel นะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับผมฝากทุกๆคนนะครับกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อจาก Grab นะครับเป็นสิ่งที่หลายคนรอคอยใช่ไหมครับสินเชื่อจาก Grab สินเชื่อจาก Grab เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่1ก็คือเป็นสินเชื่อเงินสด นะครับเป็นสินเชื่อเงินสดประเภทที่2ก็เป็นสินเชื่อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ประเภทที่3ก็เป็นสินเชื่อรถจักรยานยนต์นะครับจะมี3อย่างนะครับที่ Grab เขาให้มานะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังทีละข้อนะครับสินเชื่อเงินสดเนี่ยก็คือ เขาจะดูนะครับว่ารอบขับเราเนี่ยเยอะมากแค่ไหนนะครับเขาถึงจะให้สินเชื่อนั้นมานะครับแล้วแต่คนนะครับบางคนขับเยอะก็ได้เยอะบางคนขับน้อยก็ยอดเงินที่จะได้เนี่ยก็ได้น้อยนะครับ แล้วอย่างที่2ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเหมือนกันนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ จะมีพวกโทรศัพท์ นะครับโทรศัพท์แล้วก็พวกแท็บเล็ตแอร์ตู้เย็นนะครับทีวีนะครับ ก็อีกเหมือนกันนะครับราคา โทรศัพท์เนี่ยจะมากหรือน้อยก็อยู่ที่รอบขับเหมือนกันนะครับจะมีตั้งแต่ผ่อนวันละ17บาทถึงวันละ70กว่าบาทนะครับก็คือมีเครื่องละตั้งแต่ประมาณ 4,000 บาทถึงเครื่องละ 30,000 บาทนะครับ iPhone ก็มีนะครับ อย่างที่3นะครับสินเชื่อรถจักรยานยนต์ นะครับสินเชื่อจักรยานยนต์ก็แล้วแต่จะได้เหมือนกันนะครับอย่างผมเนี่ยสินเชื่อจักรยานยนต์เนี่ย3เดือนแรกยังไม่มาครับ ประมาณ6เดือนนะครับสินเชื่อรถจักรยานยนต์ถึงมานะครับผมก็ได้แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เอามาผมเพราะว่าผมมีแล้วนะครับรถเนี่ย2คันแล้วไม่ไหวขับแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับเราถึงจะได้สินเชื่อจาก Grab นะครับคนที่ได้สินเชื่อจาก Grab เนี่ยต้องอยู่ระดับ Silver ขึ้นไป นะครับแล้วก็ขับ Grab มาขั้นต่ำเนี่ย3เดือนนะครับพอ3เดือนปุ๊บเนี่ยจะมีข้อความสินเชื่อเข้ามานะครับ แล้วก็จะได้มากได้น้อยใช่ไหมครับก็อยู่ที่ รอบคนขับเหมือนกันนะครับอย่างแต่ว่ารอบแรกที่ผมมาเนี่ยผมจำได้ทุกๆคนหลายๆคนที่ขับใหม่นะครับพอ3เดือนปุ๊บเนี่ยรอบแรกมันจะมาประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับแล้วรอบ2ก็แล้วแต่เลยนะครับ 12,000 18,000 นะครับ 12,000 18,000 20,000 กว่าบางคนเนี่ยรอบแรกมาไม่เอารอบ2ไม่เอารอบ3ไม่เอานะครับรอบ4มาทีเดียวเลยนะครับ 30,000 กว่า 40,000 นะครับก็มีนะครับ ก็ขับขั้นต่ำนะครับอย่างน้อย3เดือนนะครับถึงจะได้สินเชื่อนะครับ แล้วก็ สินเชื่อมันจะเข้ายังไงนะครับก็คือมันจะในแอปกระเป๋าเงินเนี่ยมันจะมีขึ้นมาบอกนะครับว่าคุณได้รับสินเชื่อนะครับแล้วก็กดเข้าไปสมัครกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ และเขาก็จะโอนเป็นเงินเนี่ยมาให้เราในกระเป๋าเงินนะครับเราก็สามารถถอนออกได้ทันทีเลยไม่เกิน5นาที นะครับได้รับเงินทันทีเลยนะครับ แล้วก็ส่วนโทรศัพท์นะครับพวกโทรศัพท์พวกแท็บเล็ตเนี่ย ก็เขาจะส่งข้อความมานะครับว่าคุณได้รับ ผ่อนชำระโทรศัพท์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็เลือกรุ่นเอานะครับพอเราเลือกรุ่นเสร็จเขาจะส่งข้อความมาอีกทีหนึ่งว่าเราได้รับการอนุมัติมายืนยันนะครับแล้วก็เขาก็จะนัดรับ นะครับแต่บางรุ่นเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้ที่บ้านนะครับส่วนมอไซค์เนี่ยผมก็ยังไม่เคยเอานะครับก็ยังไม่รู้ขั้นตอนนะครับ แต่ว่าโทรศัพท์เนี่ย ผมได้มาแล้วเครื่องหนึ่ง นะครับ Oppo นะครับ Oppo Reno 5 ราคาประมาณ 15,000 นะครับแต่ก็ผ่อนหมดไปแล้วนะครับจาก Grab นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับใครที่อยากได้สินเชื่อจาก Grab นะครับก็ขับขั้นต่ำอย่างน้อย 3 เดือนแล้วอยู่ในระดับ Silver ขึ้นไปนะครับก็คือให้มัน Silver ขึ้นไปอ่ะ Gold Platinum Hero นี่ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้เงินเยอะนะครับเวลาเขาส่งสินเชื่อเงินสดมาให้เนี่ยมันจะได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมมาจะอธิบายเกี่ยวกับไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ฟังอีกทีนึงนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราได้เนี่ย เราจะผ่อนทีเดียวเนี่ยสมมุติก็ส่งมาให้ใช่ไหมเราจะเอาเลือกทีวีกับโทรศัพท์พร้อมกันเนี่ยไม่ได้นะครับเราต้องสมมติเดือนนี้เขาส่งมาให้เราเอาโทรศัพท์ก่อน แล้วเดือนหน้าส่งมาให้อีกเนี่ย เราเอาทีวีอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ถ้าว่าเขาส่งมาให้รอบเดียวแล้วเราเลือก2อย่างเนี่ยไม่ได้นะครับอย่างผมเคยได้ไอ้นั่นนะเครื่องละ 30,000 ผมได้สูงสุดแต่เครื่องละ 30,000 ผ่อนวันละ100นะครับแต่ผมก็ไม่ได้เอามานะครับเอา Oppo มานะครับวันละ70กว่าบาทผ่อน6เดือน นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับใครที่อยากได้สินเชื่อใครที่กำลังช็อตช่วงนี้นะครับก็รอกันไปก่อนนะครับก็ Grab เขาก็ส่งมาให้ทุกเดือนเลยครับเราก็พยายามทำรอบขับเยอะๆอีกอย่างนึงนะครับเราต้องยกเลิกงานน้อยๆนะครับแล้วก็ ลูกค้าเนี่ย มีผลนะครับเวลาเราส่งอาหารเสร็จเนี่ยให้เขาแบบเราต้องคุยดีๆกับเขาพี่ให้5ดาวด้วยนะครับอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็มันจะมีผลต่อการได้สินเชื่อนะครับเพราะถ้าโดนลูกค้าร้องเรียนบ่อยๆเนี่ย แล้วเปอร์เซ็นต์ยกเลิกงานเยอะๆเนี่ยสินเชื่อไม่ส่งมาให้นะครับแน่นอนนะครับก็เราก็ยกเลิกงานน้อยๆทำแบบทำตัวดีๆนะครับเป็นพนักงานที่ดีของบริษัทนะครับแต่เขาก็ส่งมาให้เองนะครับ ใครนะครับที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับสินเชื่อของ Grab นะครับก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับผมก็จะตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าต่างจังหวัดเนี่ยมีสินเชื่อหรือเปล่าพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับเพราะว่าผมขับอยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าต่างจังหวัดเนี่ยเขามีสินเชื่อเหมือนกันไหม โอเคนะครับวันนี้นะครับผมก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรเนี่ยผมฝากติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ฝากทุกๆคนนะครับกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ